วิธีการใส่โค้ดและเราควรที่ต้องเปิดหาตัวละครไหนดีในตู้ต่างๆ เพื่อให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้น สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม One Piece Burning Will ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ตัว จี วี ไอ พี เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Piece ที่เขามีภาษาอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาเคยเปิดเซิร์ฟจีนไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเรียกได้ว่าถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เล่นค่อนข้างสนุกและมันแล้วก็เป็นแนว turn-based เราสามารถดูในส่วนของสกง skill ได้เร่ง auto ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อดูความสวยงามของท่าทางและแอนิเมชันของตัวละคร และด้วยความที่ว่าเขามีหลากหลายตัวละคร แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีดีแตกต่างกันไป ทั้งความสามารถในเรื่อง skill แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายจากนั้นเราควรที่ต้องหาตัวละคร เริ่มต้นให้เล่นง่ายมากที่สุดในตู้ตัวละครต่างๆสำหรับวิธีการใส่โค้ดให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์เลือกในส่วนของ gift code ซึ่งโค้ดณปัจจุบันเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ แปด โค้ด บอกเลยว่า แปด โค้ดนี้สำคัญมาก เพราะจะเป็นตัวช่วยในการพัฒนาตัวละคร และเราจะได้ตัวละคร SR ฟรีถึง สอง ตัว เขาเป็นตัวละคร damage ที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้น จะมีทั้งโรบินและ MIHAWK ไอ้ ระดับ SSR นะ โค้ดแรก GACHA ใส่แล้วก็จะได้ตั๋วเปิดสุ่ม โค้ดที่ สอง M I H A W K นี่อีก โอ้โห ยิบเศษ MIHAWK ห้าสิบ ตัวระดับสูงอีก สอง โค้ดที่ สามโรบิน นี่เลยเราจะได้โรบิน หนึ่ง ตัว MIHAWK ก็มีโรบินก็มา แล้วก็โค้ดที่ สี่ DISCORD เฮ้ย ได้เพชรได้ทอง เรียงรองด้วยของเกลือ โค้ดที่ ห้า ครับ ได้เพชรอีก สองร้อย โค้ดที่ หก ดาวน์โหลด ได้มวลอัปเกรดอีกพีด้วย โค้ดที่ เจ็ด นี่เลยตำราอัพ skill กับทองอีก หนึ่งแสนโค้ดที่ แปด ที่อัปเกรดเลเวลหลังจากที่เราใส่โค้ดเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมาเลยก็คือเราต้องทำการสุ่มกาชา เมื่อเราเล่นถึงเลเวล เก้า เปิดปลดล็อกตู้กาชา ตู้กาชา เริ่มต้นจะมีด้วยกันอยู่ สี่ ตู้ จะมีตู้แบบพิเศษ ตู้ระดับซูเปอร์ เขาจะเพิ่ม rate up สาม ตัวละคร มีอุซอป New World หนวดดำ และทาชิกิ New World ทั้ง สาม ตัวละครในตู้นี้เก่งหมดทั้ง สาม ตัว แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเก่งที่สุดก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนวดดำ ถ้าเราได้มาก่อน ในการสุ่มเปิด สอง ตั๋ว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รีตั้งแต่ตรงนี้นะครับ สอง ตั๋วที่เขามีให้เนี่ยจนกว่าเราจะได้หนวดดำและเราค่อยเล่นในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ เพราะว่าหนวดดำถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เขาจัดอันดับให้อยู่ในระดับ tier S บวกบาง tier ก็อยู่ในระดับ สาม S เลยนะ และเป็นตัวละคร damage ที่แรงมากๆ เล่นง่าย เทียบกับตัวละครอื่นๆ ในช่วงเริ่มต้นแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่โกงที่สุดได้เปรียบสุดๆ ในการเล่น อย่างว่าตัวละคร One Piece ในเกม One Piece Burning Will เขาก็จะมีทั้งความสามารถรายละเอียดตัวละคร จุดเด่นว่าตัวนี้เด่นไปทางด้านไหน บางตัวเด่นไปทางด้าน sup บางตัวก็จะมีทั้ง damage control และเขายังมีให้เราสวมใส่อุปกรณ์ และการเลือกอัพ skill ฉะนั้นถ้าเราได้ตัวละครมาก่อนและอัพ skill หรือได้ดาวเพิ่มก็จะเก่งและโหดมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใน สอง ตัวเริ่มต้นหาตัวหนวดดำมาก่อนนะ แต่หรือเราจะได้ตัวไหนมาก็ได้นะครับ ใน สาม ตัวละครนี้เขาก็จะเก่งทั้งหมด ไม่ว่าทาจิกินิวเวอร์ซึ่งเขาก็จะมีทั้งพิสัย burst ควบคุม และ damage ส่วนถ้าเป็นอูซอฟนะครับก็เล่นได้ดีเหมือนกันไม่แพ้กันเลย เพราะผมลองเปิดแล้ว สอง ตัวมีโอกาสที่เราจะได้ หนึ่ง ใน สาม ตัวละครนี้ บางคนอาจจะดวงดีอาจจะได้ถึง สอง ตัวเลยก็เป็นไปได้ คุณกดได้ยังไง สอง ที ลองดูสิมิสเตอร์โฟ ไป เอ้ามาเหมือนกัน อย่างนี้ก็เราก็ต้องเอาหนวดดำวะต่อมานะครับ ในส่วนของตู้ limited ตู้นี้เขาก็จะเพิ่ม rate up โซโล New World กับลูฟี่ New World ทั้ง สอง ตัวละครนี้เก่งมากๆ จะเป็น damage ทั้ง สอง ตัว ยิ่งลูฟี่นะครับเขาก็จะเป็นสาย balance เด่นทุกค่า ไม่ว่าจะเป็นพิสัย support control damage survival เขาจัดให้เป็นตัวละคร สาม S ในช่วงเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ และก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับโซโลด้วยเหมือนกัน ด้วยความที่ว่ามี สิบเก้า ตัวเริ่มต้น เราสามารถมาซื้อตั๋วเพิ่มเติมจากบูไดมอนด์เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ซื้อจากตรงนี้อีก สองร้อยแปดสิบ เราก็พยายามเปิดให้ได้ หนึ่ง ใน สอง ตัวละครนี้ หรือถ้าเป็นไปได้เปิดได้ทั้ง สอง ตัวเลยก็จะดีมากๆ หรือถ้าเราเปิดซ้ำเราก็สามารถเอามาอัปเกรดดาวเพื่อเพิ่มระดับความสามารถของตัวละครได้ด้วยนะ ฉะนั้นในส่วนของตู้ rate up เนี่ยเชียร์ให้เปิดแล้วก็เปิดให้ได้ หนึ่ง ใน สอง ตัวละครนี้หรือ สอง ตัวละครได้เลยนะครับ New World เปิดเข้าไป New World เฮ้ย ตัว R ลูฟี่สามดาว เกลือนี่ อืม โดยรวมแล้วมันจะเปิดได้ ยี่สิบไงสำหรับตู้ rate up เปิดสิครับ ชื่อต้องขึ้นแล้ว MRSilver เฮ้ย มา เล่นเลยเซิร์ฟนี้คุณเก่ง ส่วนตู้ถัดมาเนี่ยจะเป็นตู้การันตี SSR ให้หลังจากที่เราเปิดครบตามเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีรุจิ โมเลีย คิด เซนโตมารุ คอกโคได เอเนล อาโอคิจิ กาฟ คุมะ คิซารุ เอส อาคาอินุ และก็ MIHAWK ถ้าถามว่าในตัวละครพวกนี้ตัวไหนดีบ้าง เอาจริงเขาก็จะมีดีแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นคุมะเนี่ยก็จะใช้งานได้หลากหลาย คอนเทนต์หลากหลายบทบาท มีประโยชน์มากในหลากหลายสถานการณ์ อย่าลืมว่า เราไม่จำเป็นว่าต้องเล่นแค่ตัวละครเดียว หรือต่อให้เรามีตัวละคร damage เดียวอาจจะไม่ work ต้องมีพวกตัวละครยืนตัวละคร sup ตัวละครมาคอยป่วน ควบคุมทีมด้วยก็จะช่วยได้เยอะ ฉะนั้นในทีมก็ต้องมีทั้ง sup buff damage ตัวคุมะก็เลยเชียร์ให้เป็น หนึ่ง ตัวที่เล่นได้ง่าย และเหมาะมากในการเข้าทีม ส่วนตัวละครอื่นๆ ขึ้นอยู่กับทีมของเราว่ามีความต้องการขนาดไหน แต่โดยพื้นฐานแล้วตัวละคร damage เราได้มาตั้งแต่เริ่มต้น หลังจากที่เราใส่โค้ดอย่างตัวละครMIHAWKอยู่แล้ว และเรายังได้โรบินมาด้วย ด้วยความที่ว่าโรบิน support เขาสามารถตีหมู่ได้ และMIHAWKเขายังเป็น damage สาย burst ได้ ฉะนั้นตู้การันตีก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีความจำเป็นในการเปิดสุ่มสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆ ก็จะเชียร์ไปในส่วนของคุมะ และก็บางตัวเนี่ยเราสามารถเล่นกิจกรรมหาได้นะครับ หรือถ้าเราอยากอัปเกรดตัวละครแบบง่ายๆ ก็เล่นในส่วนของคิซารุเพราะเขาเป็นตัวละคร damage มาเปิดซ้ำๆเพื่อเลือกตัวละครได้ หรือจะเล่นโมเรียเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะ และถัดมาตู้ที่ สี่ จะเป็นตู้ตั๋วธรรมดา มีโอกาสที่เราจะได้ระดับ SSR ด้วย ซึ่งระดับ SSR ก็จะเหมือนตู้ก่อนหน้านี้ ที่เราเลือก confirm ตัวละครที่เราต้องการได้นะครับ แต่นี้เขาจะทำการสุ่มหลังจากที่เราเปิดด้วยความที่ว่ามีโอกาสได้รับ ฉะนั้นถ้าได้ตัวไหนมาก็เล่นได้ในการจัดเข้าทีมอยู่แล้ว ในส่วนของตู้นี้ไม่ต้องซีมาก ได้ตัวละครตรงตามหลักของเราก็ดี ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ให้อิงไปทางตู้ตัวละครแบบพิเศษใน สอง ตั๋วให้เปิดให้ได้ หนึ่ง ใน สาม ตัวละครนี้ หรือให้เน้นไปทางหนวดดำกับตู้ limited ให้เปิดให้ได้ หนึ่ง ใน สอง ตัวละครนี้ หรือเปิดได้ทั้ง สอง ตัวละคร และเล่นก็จะง่ายมากๆ ยิ่งถ้าเราเล่นสายฟรีแล้วหรือสายเติมน้อยด้วยแล้วนะครับสำคัญมาก ส่วนสำหรับวิธีการหาตั๋ว เราก็สามารถซื้อได้ด้วยเพชรลุงหรือจะเป็นเพชร diamond ฟ้า แต่จะซื้อได้แบบจำกัดจำนวนเช็คเช่นเดียวกันกับตั๋วธรรมดา นอกนั้นก็จะมีในส่วนของเมื่อเราสำเร็จเงื่อนไข ภารกิจค่าความสำเร็จ หรือจะเป็นพวกอีเวนต์หาของเพื่อแลกตั๋ว ranking อันดับ อันนี้เราก็จะได้ตัวหนวดขาวได้ด้วยนะครับ ระดับพลังถึงเลเวลของตัวละครอันดับหนึ่งเติมเงิน มีในส่วนของการ login login วันที่ หนึ่ง จะได้รับตั๋ว สอง ใบ วันที่สองนะครับก็จะได้ตัวละครเพิ่มเติมเป็นระดับ SR Chopper แล้วก็วันที่ เจ็ด จะได้เป็น อาร์ โอ คิจิแล้วก็ในส่วนของการ login วันที่ หนึ่ง ได้ทองแสนสองแล้วก็วันอื่นๆนะครับของรางวัลจะแตกต่างกันไป ส่วนถ้าเราอัปเกรดเลเวลเวลสิบแจกของเวลยี่สิบแจกของ ส่วนมากจะเป็นพวกตั๋วนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จนไปถึงเลเวลหนึ่งร้อย แต่แน่นอนการเก็บเลเวลก็จะยากมากยิ่งขึ้น และยังมีของรางวัลจากตรงนี้ New Server Carnival สำหรับวันที่ หนึ่ง เราสามารถรับของจากตรงนี้ได้เลยนะครับ และส่วนถ้าเราเติมยังได้รับตั๋วเพิ่มเติม และก็มีให้เราทำภารกิจเมื่อเราสำเร็จ mission Daily Quest สำเร็จ mission team และก็แพ็คแบบพิเศษ เมื่อเราทำเงื่อนไขครบหมดในแต่ละวันให้ถึง หนึ่ ร้อยยี่สิบ จนไปถึง สิบสี่ วันนะครับ เราก็จะได้รับตัวละครนี้ถ้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ภารกิจสำเร็จ อันนี้เป็น quest มือใหม่ สิบสี่ วันด้วยกัน นอกนั้นตั๋วเราสามารถหาได้จากการผ่านด่าน หรือกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติม ต้องบอกเลยว่าสำหรับเกม One Piece Burning Will ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สามารถเล่นได้ง่าย แล้วก็ภาพฉากการต่อสู้เนี่ยสวยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าใครรอเล่นเกมแนวนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ มาแนะนำในส่วนของโค้ดรีบไปใส่ก่อนหมดเขต และตัวละครในตู้ว่าเราควรที่ต้องเปิดตุ่มหาตัวละครไหนบ้าง หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ไปแล้วครับ ไม่ได้เลย จะหล่นแล้วอืออย่านะลูฟี่ โอเค ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เจอโรบินหน่อย แล้วก็ท่าไม้ตายซะ <laughs> รอใช้รอบหน้าใช่ไหม ผมว่าลูฟี่น่าจะเดี้ยงแล้ว อันนี้ออโต้นะครับ อือหือ นี่ ดูท่าไม้ตายครับ โคตรเท่ แต่ยังเบา อย่างว่ายังไม่ได้อัปเกรด แล้วก็สวมใส่อุปกรณ์สักเท่าไหร่ ทริง MIHAWK เอื้อ เรียบร้อยไปแล้วครับ ลูฟี่ เจอลูฟี่แน่ เอ้ย เจอโรบินแน่ หล่นไปซะ แล้วก็น้องแว่นของเรานะครับ ถ้าไม่ตาย ยังไม่นอน จบด้วยนี่หรือเปล่าซันจิ เจอตัว SR ตอก จบเฉย เกินไปแล้ว